สวัสดีครับ ผมพี่โต้ง IndyFarm ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะฮะ หลังจากคราวที่แล้ว ฝนก็ยังไม่ตกอีกเหมือนเดิม นะฮะ ถ้าปกติ ถ้าในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าตกสักครั้งสองครั้งเนี่ย ข้างหลังผมเนี่ยมันจะเขียวหมดเลย นะครับ แต่ก็เป็นเหมือนอย่างที่บอกคือปีนี้แล้ง ตั้งแต่เขาประกาศเข้าฤดูฝนมาเนี่ยตกไม่ถึงสิบครั้ง นะครับ แล้งมาก เนี่ยฮะ หญ้าแทบไม่ขึ้นเลย เนี่ยตรงนี้จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะที่เรามาปั่นหญ้า ถ้าในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนมันตกนะครับ ตรงนี้มันจะเขียวแล้ว แต่นี่คือก็ไม่ตกพอดูจากกล้องวงจรปิดที่บ้านก็คือไม่มีฝนเลย เนี่ยหน้าฝนปีนี้ก็จะได้แค่นี้เนี่ย สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มิถุนากรกฎาเนี่ยสิงหา ร้อนจริงๆครับ ทั้งร้อนทั้งแล้งนะฮะ ยังไงถ้า ภาคกลางไม่ค่อยตกก็ ไปตกตรงเหนือน้ำแล้วกันนะฮะ ที่มันจะต้องไหลลงมาเจ้าพระยานะครับ เพราะอย่างน้อยมันก็จะมีน้ำที่จะไหลเข้ามาในระบบชลประทานได้บ้าง นะครับไม่ใช่ ข้างบนก็ไม่ตกข้างล่างก็ไม่ตกอันนี้ตายตายแน่ นะมะพร้าวน้ำหอมนะ ใบเขียวใบใหม่ออกมานี่ก็แสดงว่าโอเคแล้ว แต่อันเนี้ย ใบสลดเห็นเห็นเลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นประดู่หรือเป็นพยุง นี่ก็เหมือนกัน บางคนก็บอกเป็นพยุงบางคนก็บอกเป็นประดู่ นะเดี๋ยวเนี้ย เดี๋ยววันนี้ได้น้ำได้น้ำแล้วก็จะ สดชื่นนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนกลับกรุงเทพก็ เติมให้อีกรอบหนึ่ง ก็จะพยุงไปได้ประมาณ หนึ่งสัปดาห์ นี่ครับ ก็คือ ที่นี่นะที่ฟาร์มนะที่ Indy Farm เนี่ย ผมจะปลูกทุกอย่าง ปลูกให้มันผสมผสานกันไป นะฮะ พวกไม้ยืนต้นพวกนั้นเราเป็นไม้อนาคตมันเราคงไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมันหรอกแต่คือ คนรุ่นหลัง นะลูกหลานหรือว่า คนที่จะมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ต่อไปเขาจะได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้น นะพวกไม้ยืนต้นต่างๆ ส่วนไม้ไผ่เนี่ยเราได้ใช้ประโยชน์อยู่แล้วนะ แค่ไม่กี่ปีเนี่ยสามสี่ปี มันก็ขึ้นขนาดนี้แหละ ก็อีกหน่อยก็จะเริ่มใช้ใช้ประโยชน์จากมันได้ หมายถึงลำนะ ส่วนไอ้ ตัวหน่อมันนะเขาก็เก็บไปกินกันอยู่เรื่อยอันนั้นมันได้ประโยชน์แล้ว ส่วนอันนี้ อันนี้เป็น ไผ่อะไรก็ไม่รู้อะแต่มันลำมันเป็นสีทอง เนี่ย น่าจะเอาไปทำพวกไม้ประดับ พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ได้ มีต้นไม้ไว้ เยอะๆนะหลากหลายมันก็ดีนะครับ มันอันดับแรกคือมันร่มรื่นนะถึงจะร้อนเหมือนกันแต่ก็คือร้อนไม่มากมันก็ยังมีต้นไม้ช่วย ดูดซับความร้อนเอาไว้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ใช้ประโยชน์จากลำต้น จากลำต้นได้ ทั้งไม่ว่าจะเป็นอาหารแล้วก็เป็นใช้ในทำพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆกระท่อมต่างๆหรือว่าเครื่องจักสานต่างๆได้นะในกรณีของไผ่ ส่วนในกรณีของไม้อย่างอื่น ก็อันนั้นคืออาจจะต้องตัดโค่นหรืออาจจะใช้กิ่ง เอามาสับมาซอยเป็น ทำเป็นปุ๋ยนะอย่างพวก กิ่งกระถินเล็กๆพวกนี้ก็ซอยนะใช้เครื่องย่อยแต่เครื่องย่อยผมยังไม่มี ก็คือ ต้องค่อยๆทยอยทยอยหามานะฮะ พวกกิ่งกระถินกิ่งสะเดาพวกนี้ เอามาซอยแล้วก็ทำเป็นน้ำหมักไล่แมลง นะฮะ มันอยู่ที่เราฮะเราจะปรับใช้กับกับสิ่งที่มันเราเห็นว่ามันเป็นวัชพืชคือเราจะมองเป็นวัชพืชก็ได้ เราจะมองเป็นประโยชน์ก็ได้นะฮะมันอยู่ที่เรา นะครับถ้าเราจับมันมาทำเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์ พวกกระถินเนี่ยไม้เนื้อมันแข็ง เอามาทำถ่านก็ได้เอามาทำเป็นอะไรก็ได้หลายๆอย่างลองลองปรับใช้ดู นะครับแต่ตอนนี้ร้อนนะฮะ เดี๋ยวเอารดน้ำใส่ต้นไม้สักหน่อยหนึ่งก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะเข้าไปทางในบ้านตรงนู้นนะครับ ก็เรียบร้อยนะฮะ รดน้ำให้แล้ว นะฮะเป็นแนวเขียวๆไป นะครับ เนี่ยพอมันได้น้ำแล้วเดี๋ยวมันก็ฟื้นนะฮะ แต่ถ้าใจดีคืนนี้ตกอีกสักหน่อยก็ดี เป็นไงฮะฟ้า สวยไหม ถ้าครึ้มๆตกมาสักหน่อยน่าจะสวยกว่านี้ นะครับเดี๋ยว ไป ตัดหญ้าในบ้าน นะบริเวณต้นกล้วยแนวต้นฝรั่งตรงนั้นเพราะว่ามันก็เริ่มเยอะแล้วหน้าบ้านอีก งานประจำเลยตัดหญ้า โอเคครับ วันนี้การไฟฟ้านะ มันเอ่อเขามา เปลี่ยนสายไฟนะเป็นการซ่อมบำรุง ก็ทำให้ต้องตัดกระแสไฟนะครับวันนี้ไฟดับ ครึ่งค่อนวัน ก็เลยมี เด็ก มาเล่นอยู่ที่บ้านนะฮะ ตอนนี้หลับไปแล้ว เพราะว่าข้างหลังนี่ลมมันโชยลมมันเย็นก็ดีกว่าอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับ ตอนนี้ไฟมาแล้ว ก็เลยเอาพัดลมมาเปิดให้ พอขี้เกียจปลุกเดี๋ยวให้เขานอนเพิ่งจะได้หลับไปแป๊บหนึ่ง พอหลับไปก็ไฟมาพอดีก็เลยเอาพัดลมมาเปิดไว้ให้ ครับ ส่วนงานของเราโอ้ย ว่าจะตัดหญ้าพอดี เด็กนอนอยู่ วันนี้คงไม่ได้ตัด เดี๋ยวงั้นก็คงจะต้องเอาไว้ตัดพรุ่งนี้ นะ พอตัดหญ้าแล้วเสียงเครื่องมันดังเสียงเครื่องมันดังแล้วเดี๋ยวหลานตื่น เพิ่งหลับไปไม่ถึงสิบนาทีให้เขานอนไปก่อน งานของเราที่หลังได้ ก็วันนี้คงจะ แค่นี้ไปก่อนนะให้ดูให้ดูความเปลี่ยนแปลงนะ ในช่วงเวลาที่หายไปนะครับ ว่า ทำอะไรไปบ้างแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่างานมันเยอะมันทำงานหลายอย่าง ก็ เอากันประมาณนี้นะฮะครับสำหรับวันนี้ผมวิต้อง IndyFarm ขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ